สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ isoon Channel เรียกได้ว่ากำลังเข้มข้นเลยนะครับกับภารกิจตามล่าศูนย์หน้าระดับท็อปของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังเข้าได้เข้าเข็มที่สุดก็คือโรเมลู lukaku ศูนย์หน้าทีมชาติเบลเยียมเด็กเก่าของเชลซีนี่เองนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง isoon ด้วยนะครับหลังจากผ่านฤดูกาลที่มหัศจรรย์มาฤดูกาลที่แล้วและสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ แต่ว่าเชลซีในยุคของโทมัสทูเคิลก็มีปัญหาในเรื่องของการขาดศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ที่ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ เมื่อดาวซัลโวสูงสุดของพวกเขาในพรีเมียร์ลีกคือจอร์จินโญ่นะครับที่ยิงไปเพียงแค่ เจ็ด ประตูเท่านั้น ส่วนดาวซัลโวสูงสุดรวมทุกรายการคือแทมมี่อับราฮัมและก็ติโมแวร์เนอร์นะครับที่ยิงไปคนละ สิบสอง ประตู เรียกได้ว่าเป็นตัวเลขที่ออกจะน้อยไปสักนิดนะครับสำหรับทีมที่เตรียมภารกิจลุยไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกและป้องกันแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ทำให้เชลซีต้องการโรเมลู lukaku นะครับเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้ ซึ่งก็มีเสียงแตกในหมู่แฟนเชลซีนะครับว่า lukaku เหมาะสมหรือไม่ในการจะเข้ามาแก้ปัญหาศูนย์หน้าของเชลซีเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะพาไปชมกันว่าทำไมเชลซีถึงต้องการ lukaku ข้อแรกนะครับโรเมลู lukaku ในตอนนี้คือศูนย์หน้าระดับท็อปของโลกฟุตบอลในปัจจุบัน ด้วยผลงานพาอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์เกาโชหยุดการคว้าแชมป์เก้าสมัยติดของยูเวนตุสนะครับและก็คว้ารองดาวซัลโวเกาโชด้วยการยิงถึง ยี่สิบสี่ ประตู และที่สำคัญนะครับเขายังเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของเกาโชฤดูกาลที่แล้วเหนือคริสเตียโนโรนัลโดอีกด้วย ในขณะที่แฟนบอลหลายคนยังกังขาว่าผลงานที่อิตาลีเนี่ยจะสามารถมาใช้ในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ แต่จริงๆแล้วนะครับผลงานการถล่มประตูของ lukaku อยู่ในระดับท็อปมาตลอดครับการันตีได้จากการเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลอันดับที่ ยี่สิบ ของพรีเมียร์ลีกตั้งแต่มีมานะครับร่วมกับเอียนไลท์ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ประตูนะครับจากการเล่น สองร้อยห้าสิบสอง นัด เรียกได้ว่าแค่รางวัลดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลอันดับที่ ยี่สิบ ของพรีเมียร์ลีกก็ตอบคำถามเรื่อง lukaku ไม่เหมาะกับพรีเมียร์ลีกได้หมดแล้วนะครับในขณะที่ผลงานระดับชาติของ lukaku ยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติเบลเยียมที่ หกสิบสี่ ประตูอีกด้วยนะครับและแม้ช่วงที่ตกต่ำที่สุดของ lukaku นะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด lukaku ยังยิงไปถึง ยี่สิบแปด ประตูจากการเล่น หกสิบหก นัดนะครับในขณะที่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอังกฤษของ lukaku คือฤดูกาลสุดท้ายกับเอเวอร์ตันในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ซึ่งฤดูกาลนั้น lukaku ยิงไปถึง ยี่สิบห้า ประตูในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งมากกว่าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดที่ทำไปได้ ยี่สิบสาม ประตู ข้อสองนะครับ lukaku เข้ากับแท็กติกของโทมัสทูเคิลแน่นอนครับหากเราดูการเข้าทำของเชลซีตั้งแต่ยุคของโทมัสทูเคิลเข้ามารับหน้าที่แทนแฟรงค์แลมพาร์ดเราจะเห็นการเข้าทำที่เป็นระบบบอลสั้นทะลุริมเส้นโดยมีวิงแบ็กสองข้างครอสเข้ามาหรือบอลทะลุพื้นที่ฮาล์ฟสเปซโดยมีมิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวจ่ายตัดเข้ามาให้ศูนย์หน้า tap in หรือบอลทะลุช่องตรงกลางทั้งหมดนั้นนะครับจะสมบูรณ์แบบหากมีการจบสกอร์ที่เฉียบคมและมีร่างกายอันบึกบึนใหญ่โตที่พร้อมไถ เบียดกับกองหลังคู่ต่อสู้เข้าไปทำประตู ซึ่งโรเมลู Lukaku ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่เชลซีต้องการจาก Lukaku ไม่ใช่ first touch ที่สามารถชงเองกินเอง แต่ต้องการคนที่ส่งบอลเข้าไปในประตู ซึ่งจุดอื่นเชลซีมีหมดแล้วนะครับ Lukaku จึงเป็นคำตอบที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการแก้ปัญหาจังหวะสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะครับ Lukaku คือคนที่ตอบโจทย์โปรเจกต์ของเชลซีณปัจจุบันคำถามที่หลายๆคนในโซเชียลมักจะถามกันนะครับคือ Lukaku ราคาขนาดนี้คุ้มไหมด้วยอายุ ยี่สิบแปด ปี ใช้งานได้ไม่ยาวนานนะครับเท่ากับนักเตะอายุน้อย ขายต่อราคาก็น่าจะตก แต่ว่าโปรเจกต์ของเชลซีณเวลานี้นะครับคือการตามหาศูนย์หน้าระดับท็อปเพื่อต่อยอดโมเมนตัมความสำเร็จจากฤดูกาลที่แล้ว เพื่อคว้าแชมป์อย่างต่อเนื่องนะครับจึงจำเป็นต้องได้ศูนย์หน้าระดับท็อปที่สามารถใช้งานได้เลยทันทีนะครับและเมื่อเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ดอร์ทมุนด์ไม่พร้อมที่จะขายทำให้โรเมลู Lukaku คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ตรงนี้ที่สุดนะครับมากกว่าการหาศูนย์หน้าระดับรองลงมาแล้วรอ Haaland ในปีหน้า เพราะโจทย์ของเชลซีณเวลานี้คือการต่อยอดโมเมนตัมและไล่ล่าความสำเร็จในปีนี้ทันที ไม่เกี่ยวกับอายุการใช้งานไม่เกี่ยวกับราคา สิ่งที่เขาต้องการคือศูนย์หน้าที่ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำซึ่งจะทำหน้าที่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ เป็นไงครับ คลิปนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ว่าทำไมเชลซีถึงถวิลหาโรเมลู Lukaku ณเวลานี้เหลือเกินนะครับอ่ะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ และยังไงผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง isoon ด้วยนะครับ
Knockout. You win.